โอเคสวัสดีครับผมนายน้อยนะก็
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงดูในช่องเก็บของหรืออะไรพวกเนี้ยมีมีปืนหรือว่าตังค์มึงเพิ่มอ่ะมึงต้องรีบเปลี่ยนเซิร์ฟทันที
ก็จะมาเล่นจี เอ ออนไลน์กับเพื่อนสองสามคนเพื่อหาเงินเข้ารถเข้าอยากซื้อรถน่ะ
ไม่คือไอ้ตังไอ้ตังไอ้ปืนไอ้ปืนมันเท่าไหร่เว้ยแต่ถ้ามึงไปเก็บตังค์อ่ะอันนั้นมีสิทธิ์โดน
โคตรสูงเลย
เอ่อตอนนี้ก็อยู่กับลูกพี่โตของเรานะแล้วก็ไอเคนตวยคนเดิมที่เคยเล่นด้วยกันนะฮะ
อืม ยูเมน
ดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
กา
เคนตวยสวัสดี
คิดคิดนามสกุลให้เขา
หึ
จะหาเรื่องตั้งแต่เริ่มเลยหรือไง
ไอ้คุ
เฮ้ย
คุโรโตะเนี่ยควรควรตั้งนามสกุลยังไงดี
กลับมาดิ
โน
ไม่รู้
อย่า
ไอเดี๋ยวกดกดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
นามสกุล
อืมไอ้ไอ้เดี๋ยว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 อืมนี่นี่นี่
น้องเขานามสกุลอะไรนะ
เห็นยู
นี่
มา
เมน
นี่
มามามาดิมาดิมาดิ
ตั้งเป็นไอ้อะไรนะ
นี่
โชตะเหรอ
มาดิมาดิ ไม่
ไอ้ยไม่ใช่
อะไร
ต่อย
เดี๋ยว
โทโร
นะไม่ได้ยิน
เดี๋ยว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 อย่ามาต้าเตื้ออย่ามา
ต่อย
เห็น
เฮ้ย
ต้าเตื้อ
บอกว่าตั้งไว้โชตะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใจ
อีกทีสิ
พลัง
ไม่ใช่
ไม่ได้ยิน
ไฟฉาย
โทโทโทโรกิโช
ปก
อุ้ยไอ้เสือกโดนอีก
ตะ ใช้เป็นโชตะใช่ไหมหรือว่าโทโร
พลังไฟฉายเออหลับเลย
ไอ้
โชตะเหรอ
กู
ไอ้ไอ้
ไม่แต่ตัวแต่ตัวน้องแต่
ตายสิ
ไม่เอาเงินกูไปด้วย
ตัวของน้องอะนามสกุลโชโตะไงก็คือนามกูนามสกุลโทโดโรกิอะเอาง่าย
พลังแห่งไฟฉายกูแพ้ได้ไง
ดูมึงดูหมวกที่กูใส่ด้วยไอ้สัตว์
ๆลืม
พลังพลัง
จาก
กูอยู่ตรงนี้กูไม่
อะไร
คุโรโกะใช่ไหม
ชินเลยวะมันมันมันไปขึ้นทางไหนวันนี้
เหรอ
คุโรโกะโนบัตไอคุโรโกะอะ
ไปรับไปรับไปรับ
คุโรโกะในเทสึคุโรโกะเทสึยะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เราจะหาเงินไปซื้อรถกันนะฮะ
แต่ที่มันจะซื้อธุรกิจก่อนกูก็บอกไปแล้วนี่
ฉัน
เออกูลืมเอ้
เอาง่ายๆหรือจะหรือจะไอ้นั่นน่ะ
ยเอ้ยล่วง หวัดดีเคนโตะเคนโตะเออเฮ้ยใช้ของอะไรก็ไม่รู้มึงเอาพลังไฟฉายกับกูมาอืมเอาเอากูมาเกิดตรงนี้ละเมื่อกี้กู
โกะ
ไม่มีไม่ใช่
ไปเกิดไกลไกล
ไม่มีไม่ใช่มีแต่สนับเอาเอาเอา
โอ้ ไปด้วย
อันน่ะเอานามสกุลที่ไอเคนบอกก็ได้เธอ
เอาโง่เฉยเลย
อ๋อ อ๋อลื
เอา
มลืมลืม
เอาป้าโง่
คุโรซากิคุโรซากิ
ป้าโง่
ไปดูไปดู
คุรุโตะ
อยู่ดีๆป้าก็โง่
นี่อันนี้อันนี้
ศาสตร์
อ่ะเข้า
แล้ว
มาเข้ามา
แล้วลูกของตัวเองจะเป็นแบบไหนอะ
พุทธ
ไอเบียร์ซ้ายมือมึงอะไปไหน
พ่อ
ฮะก็อันนั้นเดี๋ยวให้หัวหน้าจัดการไหม
เธอแล้วมัสคอตเธอจะอารมณ์ประมาณไหนอะเธอหรือตัวเดิม
ก็ก็ตัวเดิมแหละเขาแต่แต่แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเสื้อก็ได้แล้วแต่เปลี่ยนแค่เสื้อก็พอเหี้ยเอาอะไรมาก
พอดีเขาทำเขาทำเขาทำเผื่อไว้
อืม
ทำไมเสียงพวกนายมันมันมันเหมือนใช้ auto-tune เลยน่ะ
เคยชินของเขาหรือเปล่าที่แบบ
อืมใช่ไม่น่าถ้าไม่เน็ตอะไรสักอย่าง
เออสุดท้าย เวลามัดกอดตัวเองทีไรชอบมีเจ้าเออชอบมีเจ้างอยไก่
จะงอยไก่
เขาอ้าวเกมตัวเองมีจังงอยไก่เขามีหนวดปลาดุก
ปลาดุก
เอ้ารถ
เออ
รถรถมันรับใครไหมเนี่ยรถหวอ
รู้สึกใน
เตเตเตมีหนวดไก่เขามีหนวดปลาดุก
ในดูน่าจะกา โอ้โหอยู่อยู่ดีก็คำว่าหัว
เฮ้ยโอ้โหเฉียดไอสัตว์รถสปอร์ตรถใครวะช่าง
โอเค
ก็
แม่ง
ตายหนึ่ง
ไอ้นั่นน่ะ
อืม
ก็มีคนก็เหมือนมีคนพูดอะว่า ไม่หนูมีคนพูดว่ายูมินต้องมีโหนดปลาดุกอะ
กิน snack ก่อน
มันเกี่ยวอะไรกันหนวดบันดุกวะหิวข้าวอะครับ
โอ้ดิบดิบดิบ
เอ พี เอส นี่แหละมันสุดแล้วแต่ว่ามันยิงกลับหลังไม่ได้นะนะ
อืม
อืม เอ้ยแต่เขาจะบอกให้ว่า หัวเขาสีอะไรรู้ไหม
สีลุงนี่เยอะ
สี
สีลุง
เปลี่ยนแล้ว
มองเลนโบ
เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวแล้วอ่ะเป็นสีอะไรอ่ะ
มองเลนโบบ่นี่
เป็นเป็นโทโดโรกิไง
โอ้ยตำรวจโอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
ขาวแดง
หัวสองสี
ขาวแดงหรือขาวแดงหรือน้ำเงินเหลือง
ขาวแดงสิ
โอ้โห
ตอนนี้ frame rate เรายังยิงยังอยู่ประมาณอ่า
เอ้า
ยี่สิบกว่าๆก็
กูกูไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ขับรถตาม
ฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งนะตัวหนึ่งนะ โอเคตอนนี้อยู่เฉยๆ
ไม่ใช่เป็นพนักงา
frame rate เราก็ขึ้นอยู่นะฮะ
นที่กระจอกงอกไม่จริง
rank up ว้าว
โดมินิกโปเตโต้ เอาไอ้เหี้ยเบียร์ขึ้นข้างบนไอ้สัตว์
เฉย
เอาไอ้แยกมึงนึกว่าไปด้านล่างชิบหาย
อื
ไอ้เหี้ยไม่แยกเลยพลิกเฉย
ม เออว่าแต่ ยูมิ
ไอ้ดิมมึงคลาสสิกจังวะ
น
อืม
ช่วงนี้
ไอ
ไม่ใช่รถคลาสสิกในเกมนี้สวยมากไอ้เหี้ยสวยที่ไหนเลย
เพื่อนที่
คลาสสิกจังวะ
ของเธอ เป็นไงบ้าง
อะไรนะ
เพื่อน เพื่อนที่อยู่ของเต
เอ้ยเบียร์เบียร์คลาสสิกก็จริงนะเว้ยแต่มึงดูมึงดูดูนะมึงดูมึงดู
ไม่ ที่เขาต้องพูดซ้ำๆไม่ใช่เหรอเสียงไอ้พวกไอ้
เย้
คลาสสิก
เคนอะไรมัน
ยกหน้าว่ะ
คลาสสิกยก
โบบ
เฟี้ยวว่ะ
หน้า
อ๋อ
ถ้าแต่งถ้าแต่งสุดไอ้
ไปจอจอ
อ๋อ
แม่งยุบแบบเกือบหงายหลังก็
จอ
แค่
บอกไว้ก่อน
เอาไฟแดงดิม
แค่แค่ถามว่า
<laughs> ไม่จอดทำไมด้านหน้า
กูฝ่าไปแล้วช่างแม่งไอ้เหี้ย
กูเห็นรถ
เธอจะถามว่าอะไรเธอ
เลยรถด้านหน้าเอ้ยอยากได้รถเครื่องว่ะฮาคุโช
ที่ได้เป็นบ้างไง
ใช่เปล่าวะ
อ่ะ อีกทีสิ
ไงบ้าง
ที่บ้านเหรอ
อือฮึ
เอ้ยไม่ค่อยลงรอยกับแม่เท่าไหร่ปกติ
เอ้า
อืม
ดิม
อ่ะว่า
มึงมาดูกู
ดูอยู่ ดูอยู่มั้ง
กูขโมย
ไม่ลงรอยกับแม่ตั้งแต่ปีศูนย์ละ
กูกูขโมยรถ ขโมยรถ เอ บีซี แล้ว เอ บี ซี ก็มาซ้อนท้ายเฉยเลย
อ๋อ อืม
เมื่อกี้กูออกตัวไม่ทัน
ปกติบอกเขาจะดึงมึงลงรถไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เนี่ยมันซ้อนท้ายกูมาเฉยเลยเอ้ากูมีสองคน
บั๊กไงเหี้ยบั๊กนะ
มึงคิดเสียงพวกมึงนี่ทรงพลังซะจริงๆนะกูเบาเสียงแล้วยังได้ยินนะฮัลโหล
ขอโทษครับ
เสียงเราดังเปล่าฮัลโหล
นักแหกนักแหกปากระดับประเทศมึงอยากว่า
<laughs>
เออเคน
ดีมดีมดีม
ไอ
ว่า
ดู
เงินที่อยู่
ดีมมาดูกู
กองอยู่นับเงินจากที่เรามีอยู่ในกระเป๋า
ดีม ดีม
เดี๋ยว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 ทีละคนทีละคน
ดีม ดีม เอบีซีตัวกูมาไอ้ดีมยิงมาดิ
เราอยากเจอ พี่ปอนเหลือเกินอยากเจอบ้าง
พ่อไอ้เวรยิงกู
ก็ไม่กูไม่เห็นมันน่ะกูต้องยิงมึงก่อนเนี่ย
อืม
อ้าว
อืมเมื่อกี้ยูมินพูด
อ้าวเหรอ
เออ
ว่า
ไม่ไม่ก่อนเมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะอะไรกระเป๋ากระเป๋านะ
อืม
อ่า เมื่อกี้ยูมินพูดว่าอะไรนะ
อยากเจอติง
แยง
อยากเจอจริงไก่
เล่นบูชาไฟกันดีกว่าเคน
เออ
กิ้วกิ้ว
บูชาไฟกันดี
ใครขับมอเตอร์ไซค์แถวนี้
โอ้ยฮิวฮิวฮิวไอ้เฮียเบียร์ไอ้เฮียเบียร์ไอ้เฮียเบียร์ไง
ผมขับผมขับ โอ้ยอย่ากระโดดข้ามไม้ก็ไม่ได้โว้ย
เพื่อนมาบูชาไฟกันดีกว่า
เดี๋ยวไอ้เฮีย
เพื่อนบูชาไฟกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทีละคนทีละคนไอ้เฮียงง
บูชาไฟกันดีกว่าเพื่อน
บูชาไฟทำไมต้องบูชาไฟวะ
มาแล้วฮากุโชยกหนาเอายกหนา
กูจุดไฟเล่นเลย
งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
เออ
โอเคจ้า
เหนื่อยทำไมเนี่ย
แบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว
บ๊ายบายครับ
อืมอืม ไปดีมา
เจอกันใหม่นะ
รักนะคะ
อืม
จุ๊บจุ๊บ
ชิว
เออ
มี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 
แต่เขินละเต็ง
มีการมีการบอกลงบอกรักกันด้วยอะครับปะโหล
อ่ะ
ว้าวว้าว
เอาเปล่า
ไปแล้วนะ
ว้าว
ฮะ
ไปนะบอกรักเขาก่อน
จ้า
เฮ้ยอือหือ
ครับ
เอ้ย
รัก
โอ้โอ
บายบายไปแล้ว
เองนะ
อืมบายบาย
จ้าบ๊ายบายจ้า
เฮ้อ
ทำไมฝุ่นฝุ่นมันเต็มเมืองไปหมดเลยว่ามีแต่หมอก
ไอ้เหี้ยกูโดนยิงก็อยู่ข้างในเคลียร์พวกที่ขวางทางรถก่อน
เอ่อ มาหารถมึงขับรถไอ้ข้างหน้ากูออก ไปให้ทีได้ไหม
ไม่ไม่ เอาเดี๋ยวกูบอกให้มึงยิงไอ้ตัวที่เอารถไปขวางก่อนอย่าบอกมึงเข้าไปเอาแล้ว
ไม่ไม่มัน กูจะยิงมัน
แพท เป็นอะไรเลื่อน
เบียร์
กูโดนอะไรยิงวะไอ้เหี้ย
เบียร์เบียร์มึงขับรถ กูพยายามยิงกดให้อยู่
เราต้องขึ้นไปขับรถใช่เปล่า โอ้ยเหี้ย
เอาละ
กับตายเหี้ยด้านบน
อ่ะเบียร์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 มึงเอาคันนี้ไปมึงเอาคันนี้ไปมึงเอาคันนี้ไป เอาคุรุมะกูไป
โอเคโอเค
กูตั้งให้มึงขับได้ละ มันต้อง มันเมื่อ
ไอ้เฮียนี่มันแก๊งนี่นี่มันนี่มันแก๊งโดมินิกนะ
เมื่อ มันน่า
<laughs> ไปไปเดี๋ยวคุ้มหลังให้
เคนเคนเออมึงมึง ตูดกูเลยก็ได้นะเสริมแรงหน่อยคุรุมะ
ได้ได้ได้
แรงม้าเยอะ
โอเคโอเค
เอาคุรุมะชนตูดกูเลยเออ เอาแรงแรง
โอ้ย
แรงไป
แรงแรงเออ
เออเฮ้ยทำไมทำไมเน็ตมันไม่ดี ได้ยินเสียงพวกนายแบบ auto-tune เหลือเกิน
เคนเคน
รถกู ฮะ
โอ้ย
มัน มันต้องรู้สึกยอมยอม ยอมเอาลูกรักตัวเอง
เอาเถอะนะไม่เป็นไรเลย
ลูกสาวกูที่หมาย ที่ มึงขับดีกว่า
เฮ้ยเอาอย่างนี้ชเวฟอันน่า
โอ้ยดีม เยนโด
ได้ไงวะเหี้ย เลยเลยเลย
ชน เอ พี ซี เฉย
เบียร์เบียร์ลองดูดิ
โคโค่
แม่งไปขับเยอะนะ
โตโวโต
อือหือ
ไหน ขอดูสัก
ดูเลือดเต็มเสื้อผ้านี่สิ อือหือมันช่างสวยงามซะเหลือเกินอ่ะ
เพลง
สวัสดีนะเจมส์ สวัสดีนะเจมส์นะ
เอาเอาออกมาด้านนอกได้ไงเนี่ย
เอาก็หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าดึงออกไง
มากู
อ๋อ
ขับออกไง
สวัสดีนะเจมส์ <laughs> เจมส์
ไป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 เดี๋ยวไปกับดีมได้เออเออเออนั่นแหละ มันโลดลงดอยจ้าจังวะ
มันหลกดอย เหี้ยอะไรเนี่ย
เออเคนเคน
ว่า
เอ้ยแวะแวะแวะร้านก่อนดีมแวะร้านหนม
ถ้าเกิดว่างๆก็ฝากไปเอาไป เอา
เอาอะไรนะ
ถ้า ขนมให้
ไม่ไม่คือเมื่อกี้ก่อนว่านะว่างๆก็อะไรนะ
อุ้ย
ถ้าว่างๆก็ไปเอาหอยกูหน่อยพอดีกูจะไป
รับทราบครับผม
ซื้อนมหน่อย
เดี๋ยวกูกลับมารับนะเบียร์
ที่อยู่ไกลใช่ไหมเลย
โอเคได้ได้ได้
แป๊บนึง
ร้านฮออยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไปเอาก่อน
ตรงไหน
อ่ะทำไมกูซื้อนมไม่ได้วะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันเลยแล้วกัน
เอากูซื้อนมไม่ได้เฉยเลยโอ๊ย
ก็ก็ทำไอ้นี่อยู่หาของอยู่ไงมันเลยเอาเนี่ยได้เยอะ
ขอโทษ อ๋อ
ที่จริงกลับไปเอาที่ฐานก็ได้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้จริงไปซื้อไปเอาที่บริษัทหรือไม่ก็ไปบังไป
บริษัทไอ้เรื่องที่มันเป็นรูปตึกมันเอาไม่ได้ก่อนมึงลืมมันเหรอต้องไปเอาที่ฐานทัพเท่านั้นเลยเว้ยไอ้เหี้ย ตอนนี้กูไม่ต้องใช้
เพื่อน
จี พี เอส นำทางได้เลยกูแค่ดูแมปแล้วก็ไหลตามเนี่ยไอ้เหี้ย
เพราะว่าจำ
จำทางได้อะไรไอ้เหี้ย
รูป ร่างมันได้แล้ว
ประตูทางเข้ามีดีๆกูไม่เข้าเนาะ
ไปเอา
เย้ยโอ้โหรถโผล่ออกมา
เอาฮอลำนี้ไป ติดติดอาวุธ
ได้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 จะโรยตัวลงไปใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้ได้
อุ้ยเชี่ย
ท่านท่านโตจะโรยตัวนะครับ เมื่อกี้มาจอดฝั่งนู้นแป๊บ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 นึงนะก่อน กูไม่ได้กดตัวบีเอามือลงกูจะเปิดเมนูเออ
ตอนนี้พวกนายจะไปไหนกันอะ หาของเหรอ
หากระเป๋าไง
ไปเอากระเป๋า
โอ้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 
ที่ตรงนี้
หาของที่ไหนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ เอาง่ายก็หัวหน้ากำลังหาตังค์ให้เราใช้อยู่นะ
อ่าฮะ
จบนะ ไอ้ลอยเบียร์ก่อนลอยเบียร์ก่อน
กูหาตังค์อยู่
เอาเอาเอาเฮ้ยวัดทำไมกูเห็น
มาคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปได้อยู่นะ ขับรถไปได้
ไม่ทำไมกูทำไมกูเห็นไอ้กรวาร์ปลงไปข้างล่างวะ
ไม่รู้
ใช่แล้วก็เห็นเด็กกรว่าบ่อยมาก
ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เบียร์จะขับรถไปเบียร์จะขับรถไปใช่ไหมหรือยังไง
ขึ้นได้ ไหมเนี่ย
เออขับรถไปขับรถไปวะ
ถ้าขับถ้าขับรถไป
ง่ายดี
เอาคุณมากูไปเลยก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ขับนะ
มีรถอยู่มีรถอยู่
มึงมึงลืมมึงลืมแล้วเหรอมันไม่มันเพื่อนมันไม่เห็นจุดด้วยนะ
ไม่ได้ให้ เออไม่มึง
มา
เออไอเบียร์ขับรถเล่นไปขับรถเล่นไปก่อนก็ได้
มาให้ หรือไปหาพวก ธนาคารเอ้ยหาพวกร้านค้า แป๊บนึงอ้าวกระเป๋าอยู่ไหน
เฮ้ยตำรวจ อือหือตำรวจดักว่ะ
เขียน
ว่า
เขียนเขียน มึงจำไอไอตรงอะไรอะไอ ผมได้
ได้